สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาวิ่งแชมเปี้ยนลีกซีซั่นกลิ่นขี้ผึ้ง7 อารีนา1นะครับ คู่ผสมและสมบัติตามนี้เลย เดี๋ยวไปดูวิธีการวิ่งกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้าง ให้ชนเกาะแตกเลยนะครับ กระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆนะครับ ให้ไปทางข้างล่างปาร์ตี้หมีนะ ถึงปลายแท่นให้รีบกระโดด2จังหวะนะครับ ให้ลูกไฟลูกสุดท้ายเนี่ยเข้าตัวช้า ลงแท่นแล้วให้รีบกระโดด1จังหวะต่อเลยนะครับ เก็บปาร์ตี้หมีให้ไวที่สุด เก็บลูกไฟแล้วรีบกระโดดเข้า bonus time ครับ พอเลือดเหลือ1ไป0นะครับ พอลงแท่นแล้วเนี่ยให้รีบกระโดด2จังหวะนะครับ แบบไวๆ ชนสิ่งกีดขวางให้เกาะแตกนะ ให้กระโดด2จังหวะแบบไวๆตามแนวเยลลี่ทั้งตรงนี้และก็ข้างหน้าเลยนะครับ เก็บเยลลี่กองล่างซ้ายแล้วกระโดด2นิ้วนะครับ ปล่อยตกหลุมข้างหน้านะครับ เก็บปาร์ตี้หมี่แล้วปล่อยตกหลุมข้างหน้านะครับ รีบกระโดด2จังหวะเก็บภูดาวนะครับ ให้กระโดด2นิ้วหรือ2จังหวะเก็บเยลลี่หมี่ให้หมดนะครับ skill ใกล้จบกระโดด2จังหวะแล้วปล่อยปุ่มกระโดดนะครับ แล้วก็กระโดดยื้ออีก2จังหวะ